มึงรออีมาหนังบนให้ปีฟังกับน้องโจ้เมื่อเหลืองพัวมึงปีฟังกันทุกวันพัวมึงปันนูเพื่อมึงปันนีพัวมึงหนังเล่นเฟซบุ๊กหนังหลูดดูดหลูดกดติดตามกดไลค์แต่เมียเพื่อนมึงหนังลำพึงลำพันพัวมึงขี้คลานพัวมึงหนีไส้ไม่ดูปนุบันนี ผีบองปันนีน้องชมนะ มึงถ้ามึงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนนิสัยผัวมึงได้แต่มึงมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนผัวได้ มึงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้ามึงไม่ตกใจกับมึงเปลี่ยนไปเลยชีวิตเราไม่ใจว่าต้องมาลำโซ่อยู่กับพวกคนใดคนหนึ่งมึงก็จะไม่ไม่พอใจกับคนนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่าจะพบพวกที่มึงคิดว่าดีที่สุด ชีวิตนี้ครอบชาติแล้วมึงได้สักร้อยพวกไม่ใช่ก็อีว่าอะไรมึงอะมึงไปเลยน้องชมอืมไม่รู้ไปไหนมึงเดินไปบ่อนหัวก็ได้กดใจลุยแต่มดมึงไปห้าวที่นั่นแต่กดใจเป็นพันอืม กูไปเดือนที่แล้วนั่นแหละไปบ่อนจนไกลได้ลบต่ำลังมันตั้งเสียอร่อยคนเอออีเบลอพอได้จ่ายกันแล้วมึงกินเล่วะพวกคนเนี่ยมันส่งมึงเดือนห้าพันถึงมึงห้าสักร้อยคนมึงไม่ได้เดือนห้าล้านเออง่ายมากๆก็ตั้งไก่ว่าอะไรมึงหรออืมไปนะเนี่ยมึงชีวิตดีกินไหวบนกูร้อยยัง อืม